ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົວໃຫຍ່ຮອບນີ້ນະ.
ພີ້ຄັກຂະໜາດນ້ຳມັນ
ມາແນ່ແຕ່ລະຄົນຮອບນີ້.
ດຸຍ ດຸຍ ດຸຍ. ອີກ
ໂອ້
ອ້າວ ອ້າວ.
ທັກທາຍສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກໆທ່ານທີ່ກຳລັງຕິດຕາມຮັບຊົມ. ດຽວບັນຍາກາດໃນຕອນບ່າຍໆມື້ນີ້ນະ ຖືວ່າທີມງານເຮົາກໍໄດ້ຂຶ້ນມາປ່າຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ສີ່ຄົນທີມງານນະ ເອົາລົດຈັກຂຶ້ນມາຄືເກົ່າ. ໂອ້ຍ ຂີ້ຝຸ່ນກຸ້ມໆເລີຍ ລົດສອງຄັນນະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດແຖວໜອງຕູ້ນີ້ນະ ທາງສາຍບຸນເຕີມເພິ່ນຊິແວ່ເຊີກັບນະ ເພາະວ່າກັບຊຸດກ່ອນນີ້ໝານໆເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ກະແຕສອງໂຕພຸ້ນເດ້ ໜູຫວາຍອີກເດ້ນີ້. ດຽວຊິໄປຫາເຊີກັບນີ້ ເຍີກັບເພິ່ນກະໝາກກະດຸນະ ເພາະວ່າໝາກກະບົກມັນໝົດແລ້ວ ໝູປ່າກິນໝົດແລ້ວ ເກັບໝາກກະດຸມາແຕ່ບ້ານ. ວັນນີ້ຊິພາດຽວໄປເຊີກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຮອດປ່າ ສຽງກະເລ່ນຮ້ອງແຊວໆແລ້ວເນາະເຮີ້ຍ. ໂອ້ ລົມອີກແລ້ວມື້ນີ້ກໍໄດ້. ໂອ້ ນີ້ເພິ່ນກຳລັງເຊີເຍີເອົາໝາກກະດຸເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຫອມເລີຍ ໝາກກະດຸສຸກ ວ່າແຕ່ກະແຕຄົນກໍຍັງຫອມເລີຍນີ້. ໂອ້ ນີ້ ຄົນໝານເດ້. ຮອບນີ້ກໍຄືຊິໝານຄືເກົ່າ.
ແຕ່ລະເທື່ອບໍ່ເຄີຍພາດ. ມັນຖືກແລ້ວໄດ້ໂລດ.
ຫາເລາະເຊີບໍ່ມັນເກັ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເປັນຕາບໍ່ເຮີ້ຍ ເຫັນບໍ່ວ່າມັນກິນ ເຫັນບໍ່ມັນກິນ ບໍ່ເປັນຕາປານໃດ ຫາບ່ອນໃໝ່. ບ່ອນນີ້ເກັ່ງຊະເນາະ ເກັ່ງຄັກເລີຍບ່ອນນີ້ ໃສ່ຂີ້ດິນນີ້ເລີຍບໍ່ເຮີ້ຍ.
ໂອ້ຍ
ທັບມືລະ ໂອ້ໂຫ ມາແລ້ວຫຼັງນີ້ນະ ທັບມືກ່ອນລະ.
ຖືໄວ້ພຸ້ນດອກ ເຫັນວ່າກະ
ເຮະ ໝານມືເຈົ້າ ເຈົ້າຂອງກ່ອນໂລດ. ນີ້ ຮຽບຮ້ອຍໄປຫຼັງໜຶ່ງ ເທື່ອທາງແປນໆເລີຍ. ຜຸໄວ້ເລີຍ ຫຼັງຈາກເຊີແລ້ວຜຸໄວ້ ເພາະຢ່າມັນຖື ຢ່າມັນແກ່ໄປ. ເອົາດິ ຖືວ່າແຖວນີ້ມັນມາທ່ຽວກິນໝາກກະບົກ ໂອ້ ເກັ່ງຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອໍ ນະ ຖືຂອນໄມ້ຢູ່ໃນມັນກະເກັ່ງອີ່ຫຼີ. ອໍ ວ່ານີ້ເກັ່ງເລີຍ ມັນທ່ຽວຢູ່ເດ້ນີ້. ໂອ້ ເກັ່ງຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ມາເປີດໝາກກະບົກມາເກັດນະ. ເສື້ອຫຼັງທີສອງ ໄດ້ໄປສອງຫຼັງ.
นี่ ถือว่าทางทีมงานเฮาก็หาเลาะซื้อเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ซื้อจนหมดเวลากับ 12 หลางรอบนี้นะ หลังจากซื้อกับแล้วเฮาก็สิได้ไปหาเลาะเฟิกกกไม้นะ โอ้ เสื้อเทิงหอนเลยบ่ตัวนั้นเฮ้ย โอ้ เสื้อเทิงหอน เสื้อตามดินนะ บ่อนมันเก่งๆ เป็นแต่เสื้อละเสื้อพี่น้อง จากที่เฮาซื้อแล้ว แล้วก็สิได้พาเดี๋ยวไปหาเฟิกกกไม้นะ ต่อไปแล้วก็ไปหาจุดนัดพบคือเก่า ตอนนี้ทีมงานเฮาแยกย้ายกัน เดี๋ยวไปหาอยู่หากิน โอ้ หลังนี้เสื้อเทิงหอนไม้เลยนี่ นี่ บ่อนมากิน มันมักมาง่อยกินหมากกะบกอยู่นี่ มันคาบขึ้นมากินอยู่นี่พี่น้อง กับมาก็เสื้อแล้วหลายหลางตลอดได้ หลังจากเสื้อกับแล้วก็สิได้พาเดี๋ยวไปหาเลาะหายิงนะ หายิงหาเฟิกกกไม้ไฮ่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ข้อยก็เฮามาจอบมันกกไม้ไฮ่พี่น้องเอ้ย ถือว่ากกไม้ไฮ่ก็ทันได้เป็นฮอดหมากซ้ำนะ โอ้ กกบักใหญ่นะ ทันเป็นหมากซ้ำพี่น้องเอ้ย ว่าปีแล้วเฮาเคยมาเฝ้า เฮามาเฟิกนี่นะ เฟิกกระเหาะ เฟิกยิงกระเหาะ ยิงกระแตนะ ปีนี้บ่ทันได้เป็นหมากซ้ำ ใบกำลังจะหล่น สูงตัวใดพี่น้องเอ้ย วันนี้สิได้ลงไปจอบเบิ่งกกเตอร์พุ้นแหละ กกเตอร์มีสองกกนะ โอ้ หาเฟิกกกไม้ไฮ่ก็บ่มีกกเป็นเลยพี่น้องเอ้ย ยินเสียงนกน้อย มีพบเลยกระหนูกระแตไปเลยมีพบ นะ วันนี้ก็สิเลาะไปสมทบกับทีมงานก่อน ไปเลาะเฟิกอันกกไม้ไฮ่กกเฮาขึ้นมาเฟิกเสร็จแล้วละ คือสิทันได้โหยดอกพี่น้อง เสียงนกฮ้องแซวๆ พี่น้องเอ้ย ถือว่าไม้ไฮ่กกในทางนี่เป็นนะ สุกแล้ว สิไปเฟิกเบิ่งพี่น้องเอ้ย ถือว่ากกสูงนะ ใส่เฟิกกระเหาะมันขึ้นนะพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียงนก นกปลีฮ้องใส่ นกเป้าก็เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ สูงเลย ขมิ้มอยู่เลย มีแต่ไปหานั่งเฟิกกระเหาะ มันหึ่นนะ มันกำลังหึ่นนะ โอ้ กกใหญ่เลย กระเล่นกระหลายขนาด โอ้ เล่นหลายเลยพวก หลายพวก ฝึกกงไห้เหิงเติบกะ เห็นแดงๆ ไต่หอนไม้มาพี่น้องเอ้ย จักสิแม่นกะจอน จักสิแม่นกะแต จักสิแม่นกะไน เขาเบิ่งคือว่าถืกแล้วนะ ยิงกี้นี่นะ เขาเบิ่งก่อนพี่น้อง อยู่ในพุ้นละ เอาไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ตกลงวางข้างหอนนี่ละ สีแดงๆ กะไนพี่น้องเอ้ย นี่ กะไนตัวใหญ่เลยนะ มาแล้ว มาแล้ว กะไน นี่ มาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝึกกุมให้กะได้กะไนตัวหนึ่งละ ฝึกต่ออีกกะ รอลุ้นต่ออีกพี่น้องเอ้ย มันสิได้สิหมานส่ำเลย ได้เพิ่น นายพราน
ได้ข้าวเลย
ได้กินแต่ข้าว กับเพิ่นน่ะ มะเขือ ข้าวละลา โอ้ มีหมานเนาะ รอบนี้เนาะ
มา
นายพรานใหญ่เอาด้วยซะ
<laughs> พอได้อยู่ พอได้
บ่าวสุพรรณเด้ เสยเลย
พอได้แรง
พอแล้วแรง
ถุงอะ
จกเบิ่งดูเฮ้ย พี่เลอพอแล้วแรงเนี่ย
แรง
พี่เลอ โอ้
โอเคเฮา
โอเค
คือเก่า
โอ้ หมานเด้ ของบ่าวสุพรรณได้ บ่าวสุพรรณบ้านนาเฮาหมานเด้เนี่ย
เก่าบ่เชียว
พี่เลอเฮ้ย กระเหาะบ่
นะ
นกกระโตง
โอ้ นกกระแทก
โอ้
ปลิว
สามแต้ม
ปลิวอีก
สี่แต้ม
แล้วก็นกฝูงควายตัวหนึ่ง
ห้าแต้ม โอ้ ได้แล้วอาหารแลงเฮาเนาะ ห้าแต้มละ ส่วนข้อยได้แต้มหนึ่ง ข้อยนะ ได้กะไนตัวเดียว บ่หมาน ฝึกไม่ฝึกไม่เห็น แต่ฟักโคนกอะไรกินมื้อแลงเนาะ
เออ
โอ้ ถ้ายังสหายบุญเติมท่านมาเนาะ
แม่นแหละ ถ้าพรานเติมมาก่อน
ยังสหายบุญเติมมาก่อน
เวทรถ
ตอนนี้ทีมงานเฮาก็ดังไฟเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ถือว่าฟักโคนกนะมื้อนี้นะ นกสายสุพรรณเพิ่นได้หลายเติบนะ เพิ่นคอยได้กระไนตัวนึงนี่ก็ <coughs> ปิ้งไว้ สำลาไว้นี่ ได้แต้มเดียวนะคอย บ่หมานปานใดรอบนี้ หรือรอบก่อนนี่อยู่นะ ไฟเฮาก็ดังสบายได้ยามนี้นะ ใบตองแห้งหลาย สหายบุญเติมแฮ่งหมานพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ สหายบุญเติมหมานเด้ ได้ไก่ตัวนึงเลย โอ้ ไก่ป่าตัวนึงพี่น้อง โอ้ หมานกว่าหมู่เลยสหายบุญเติมรอบนี้ โอ้ ไก่แม่ตัวบักใหญ่เลย มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว โอ้
ขาได้ไหม ยิงดู
เฮ้อ ได้นะ
พันเติมเพิ่นได้
พันเติมบ่
เออ พันเติมเพิ่นมา
โอ้ โอ้ ไก่ป่าตัวบักใหญ่รอบนี้นะ
พี่เขาขนาดน้ำมัน
มาได้แต่ละคนรอบนี้ โอ้ พี่เนาะ
พี่เด้ กบลูด
ปิ้งสำลาไว้บ่เฮ้ย ปิ้งสำลาไว้เนาะ
ปิ้งสำลาไว้
เออ เฮาเฮ็ดโคนกเนาะมื้อนี้เนาะ
เฮ็ดโคนก กินนกซะก่อน
เฮ้ย ไฟก็ดังลุกละ เฮ็ดเพิ่นไปงอดตอดสายทองคำละ เด้นั่นน่ะ
เอาเปิดมากล้องเรานะ
โอ้ย
เราบ่
ไม่งอด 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 โอ้ ตัวบักใหญ่เลย
มันยังอยู่เชื่อเรา
นี่ ตอนนี้บ่าวสุพรรณมันลกขนนกพี่น้อง ลกขนนก เห็นฟักโคนะ มื้อนี้อาหารแลงเฮา หลายแต้มตัวใด ห้าแต้ม หกแต้ม พอได้เพิ่นก็ได้ โอ้ มันเลย นกกระแทกใหญ่กว่านกปลิวเนาะ เล่นนี่ไหลหลังนี่ลง เฮ็ดบิดคือ มันให้ไปยิงนกเป้าให้แต่ปลายไม้ โอ้ นี่ก็คนเบ่งครับ
จม
นั่น
ถือปืน ถือขมิ้น จม
ก็แฮมเลย
กกนั้นก็ยังเคี้ยวอยู่เบิ่ง
ถูกได้
กกทำมะนาวนะ
ถูกมีบ้างนะ ไปเบิ่งได้
แล้วช่องว่างตอนนั้นเรายังแดงอยู่ นี่
แถวนั้นปลาไหลนั่น พอดีจุนี่สุกหมดโหยนะแถวนั้นปลาไหลยังได้เป็นปีแล้วนี่
งั้นก็ทำมาพักช่องไปแล้วนี่เนาะ สิบช่องพุ่นเนาะ
มันนะ โอ้ ให้สาวตูบ
มาได้ มาได้
ทางเฮาแล้ว
แน่มันจะถึงมัน นี่นกเขาจำนวนหนึ่งกระจี้แล้วล่ะพี่น้องยังตัวหนึ่ง ยังนกกระโตง
เอ้า เดี๋ยวนั้นจะได้มา จะไปเห็ดใหม่กันบ่ โชว์ตายมีกับดีนั้น เอาไปแล้ว
เรียบร้อยบัดนี้ ที่เรียบร้อย วันนี้เฮาสิมา เฮ็ดโคพี่น้องใส่ขี้ใส่เผือฟักโคมานี่ เสียวนี่
ตัวถือมือแล้ว
มีตัวมึงจะได้แล้วตัวนี้ซื่อๆเขาเด้ ขนาดมือมันอยู่
เอามาใส่มันให้
ก็ได้ก็เอากินได้แล้วเอาไว้
พักในเนอร์นะฮะเดี๋ยวว่า
มีเครื่อง เอาพักนะเฮ้ยครับ
นี่ครับ
ทงชุพันนะ
ถุงข้างเด้อ ถุงข้างสองถุงน้อยๆ
หม้อเดียวตัวนี้ อ้าวว่าไปน้ำล่ะ ผักโคกะ
เดี๋ยวมาเติมแล้วตังนี้
ตอนใหญ่บ่เฮ้ย
เออพอดียำมาแล้วเหรอ
มาเติมกับตังนะก็แถวก็ตังบุญตาก็ตัง ตับมันให้ นี่อยู่บนบ่ไหม
เฮ้ย
โอ้
นี่อยู่บ่ไหม
ย
เลียวนะ
เดี๋ยวเนาะ ทำหนึ่งได้เหมือนกัน
ยำบ่มี ยำมีใจแล้วฉัน
นี่รอบก่อนเดี๋ยวรอบนี้เลย
คันหมู่ว่าเต็มที่เฉพาะแห้งมื้อนี้
บอกกกตัวนี้เห็นเข้าลายบนนกนะ
เอาลายนกเป่า
มื้ออื่นเราอยู่นี่จอ ประจำอยู่นี่ยาสิไป คนหนึ่ง
ผักเรียบร้อยรอบนี้ นี่ เทใส่หม้อปรุงเครื่อง โอ้นี่หลายเติบได้
ได้พอดีนะ
แตงโน่เสื้อลายแซ่บหลายแตงโน่ได้
เกิดด้วยซะเชื้อลายจางลายบ่
เกลือเสื้อลายเข้มลาย
จะว่าเชื้อลายจางลาย
เพชรมันก็ลุ้นฟักเอาแล้วนะ
มันมีคก
น้ำใช้แบบประหยัดผักใช้แบบประหยัด แต่เติมฟักมาเผ็ดมาคิดใช่ก่อน
เชื่อเลยโหนกับปัน
ผ้า ผ้าก็ ช่วยใช่ไหม อ๋อเมื่อกี้ก็ลุ้นฟักเชียวหน่อยมีคก
บ่ฮู้ว่ามันสิเผ็ดคือกับเฮาตำหรือบ่ละ
เล่นแห่งเพชร
ลองเบิ่งนี่ละ
พอดีแซ่บเนาะ
อันผู้ใดบ่เผ็ดก็ กัดเผ็ดดิบเนาะ
ใส่หมักเพชร <coughs> หกโบได้เฮ้ยซอยใช่บ่
จังหวะ
ซอยหัวหอมใส่ให้มันสีหอม ປຸງເຄື່ອງແລ້ວກໍຂະຫຼົ່ນຂະຫຼົ່ນເນາະ ມັນເຮົາດຽວມັນໂນ່.
ໄປ ບາດນີ້
ຫາງໄຟໂຄ່ໃຫ້ມັນສຸກ ແລ້ວກໍເທາະນ້ຳໃສ່ຕາມຫຼັງ.
ນ້ຳ ຕຽມຄວາມພ້ອມ.
ໂອ້ ສຸກແລ້ວບັດນີ້ນະ. ຈາກສຸກກໍເຢັນນ້ຳໃສ່ຕາມຫຼັງນະ ນ້ຳກໍຊິຫຼາຍໆແດ່ເນາະ. ນ້ຳຍໍຢູ່ພຸ້ນ.
ຢ້ານໄຟໄໝ້ໝໍ້ພີ່ນ້ອງ.
ໄຟໄໝ້ໝໍ້ <laughs> ດຽວໄຟໄດ້ໃຈຂະໜາດເນາະ. ໝໍ້ໜ້ອຍດຽວຊ້ຳໄໝ້ແລ້ວກໍແລ້ວນະ.
ມີແຕ່ໄປຢືມໝໍ້ເຂົາເທົ່ານັ້ນລະ ຢືມໝໍ້ເຂົາເຈົ້າໃຊ້.
ຫຼຸດມືນີ້ໝໍ້ຄວາມ
ດຸຍ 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 ດຸຍ.
ໃສ່ອີກ.
ໂອ້ ຫຼາຍບໍ່ເຮີ້ຍ.
ພໍ.
ໂອ້ ຈາກໂຄເປັນແກງລອບນີ້
ຊິໄດ້ສົດນ້ຳ
ສົດນ້ຳຄັກໆເນາະ.
ມາເຂົ້າຮ້ານບາງທີກໍເຂົາເຮັດເອງ ປຸບປັບ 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 ມີແຕ່ເອົາກຸນແຈເຂົ້າຊື່ໆ ຢ່າ ເທົ່າໃດເຮົາບໍ່ຄ່ານີ້ ເຮົາຈຶ່ງຖາມເຂົາ.
ໂອ້ ຟົດເລີຍ ມັນເລີຍເນາະ ນ້ຳເຫຼືອງຕົງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອອົດໃຈລໍ ອົດໃຈລໍ ອີກຈັກໜ້ອຍກໍສຸກ ປົງກິນເຂົ້າແລງບັດນີ້ນະ ກິນເຂົ້າແລງກໍໄປການນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສ່ວນໄກ່ກັບກະໄນກໍເຮົາກໍຊິໄດ້ເຮັດໂຄແລ້ວກໍປີ້ງສຳລາໄວ້. ສະຫາຍບຸນເຕີມມັນກໍຊິມແລ້ວ ເພິ່ນມີພໍ່ເກີມັນວ່າ ເອົາເກີມາເສີອີກ. ເກີເຮົາກໍເປັນກະຕຸກສຳບາຍ. ຢ່າເປົ່າແມ່ເຮີ້ຍ. ໂອ້ ໂອ້ ເປັນເລີຍ
ໂອ້ ແຊບ ແຊບ
ແຊບເລີຍ. ໂອ້ ຍກໂປ້ເລີຍ.
ມາບັດນີ້
ມາ
ເອົາຖ້ວຍມາ ເອົາແບບນີ້ກ່ອນ ເພິ່ນຍິງມາໃຫ້ແລ້ວກໍເຮົາເຮັດກິນ
ຊິໄດ້ປຸງແລ້ວບັດນີ້.
ມາ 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 ພີ່ນ້ອງ ຕາມນຳກັນຢູ່ພີ້.
ອາຍໂທດໆແລ້ວເນາະ.
โอ้น้ำลายคักขนาด สดน้ำ เต็มที่แล้วมื้อนี้
เลิกลอย มีรับเรียบเลย
ว่าเรามื้อนี้ก็นอนมือจนหมู่ขั้นพุกอยู่ไปก็
ใช้นอนมันมือมันจะใช้
คือบ่อยากไปนั่นละ เอิ้นจะม้อยอยู่
ยังรับอยู่เลย
เมื่อโพดแล้ว
จะลอกบ่นี่ ท่อน้ำจะลอกบ่นี่
ยกบาทเดียวพี่น้อง โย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  อ้าวอ้าว
ล้นถ้วยโอ้เต็มถ้วยพอดีเลย
เรียบร้อย
เข้ามาใช่
เอาขอมาบาทนี่ ถ้วยอัน ถ้วยตัวนั้นเด้
นี่ตัวนั้น
จำแจ่วพี่น้อง
โอ้อาหารกันกินนะพร้อมแล้ววันนี้เนาะ
แจ่วไว้ แซ่บนะ
แกงนกจำแจ่วอีก แซ่บๆนะทีมงานนะมื้อนี้มาพี่น้องกินข้าวน้ำเดียว กินข้าวแรงแซ่บๆอาหารป่าสัตว์ป่าแซ่บๆโน
นายพันเติมทักบอก
แซ่บแซ่บ
พันคำเด้
น้อง
นี่ว่าให้หลับสองหลับสามยังไม่ได้ยังอยู่
เนี่ยจำแจ่วอ่ะ นี่
คนแก่มึง
คำใหญ่ๆเลยนะ
ยิงกระจรก็บ่ทันเซอร์ เพราะมันเป็นได้บนผู้เจ้านั่งเพิ่น เป็นพลัง
แซ่บพี่น้องแซ่บ
นะปิ้นชกุไม้หกอยู่
สดหอมนัวๆ
ผู้ดีคักอะไรนั่งบนนั้นเถอะบนมูดุด มูดุดแปดหมดเลย
นี่รอตะคอชื่อบ่
หือ
โอ้ฮ้อน
รอตะคอชื่อบ่
บ่
ๆอร่อยสุดยอดเลย
แซ่บใจมาเลยพี่น้องเด้อ กำลังลงมือเดียว
มาสุพรรณสดดุขนาดรส
อืม
ใหญ่แล้วนะ แจ่วเหมาะหน่อย ອ່ານຕົກອະໄລນົກເປົານະ ໂອ້ ເປັນຕາເບິກຄັກເລີຍ ເບິ່ງ ຖ້າມັນມາງາເຄີມມີມາເທີ ມັນຢູ່ງາບເທິງໆ ເທົ່ານັ້ນ ງາຟ້າເທົ່ານັ້ນ.
ໂອ້ຍ ມັນທາຍມັນລົງງາຕ່ຳລົງ ງາຫາງປານະ.
ຕົວນີ້ທຳໄມ?
ດຽວເບິ່ງທີ່ໂກ້ຊິ กิ้ວ ດູໂກ້ກ່ອນເດີ. ພວກນີ້ຂອງເຮົາ. ໃຫ້ຍິນບໍ່ສຽງຂອງເທີ?
ຍາມນັ້ນໄດ້ຍິນ ຍາມນີ້ບໍ່.
ຮ້ອງໃຫ້ໝູສາວອະ ມັນມີຮ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳອີ່ມແລ້ວກໍ
ໄດ້ບາດໜຶ່ງສອງບາດ
ກໍດຽວຄ້າງໝໍ້ຕົ້ມນ້ຳກິນກາເຟວັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນກາເຟແລ້ວກໍຊິໄປຫາເລາະກ້ານວັນນີ້ນະ ຫາເລາະກ້ານເຝິກກົມມະແງນ ກົມມະແງນ ບາງທີໜູຫວາຍໜູເພື່ອເຮົາໄປນະ ບາງທີໝານກໍ ໂອ້ ໄດ້ໂຕເດັດໆເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລຸ້ນນຳດຽວ. ຫຼັງຈາກທີ່ກິນກາເຟແລ້ວກໍທາງທີມງານນະກໍພາດຽວແຍກດຽວໄປຫາກ້ານນະພີ່ນ້ອງວັນນີ້ນະ. ສ່ວນຂ້ອຍກັບສະຫາຍທອງຄຳ ເພິ່ນກໍນາຍພານທອງຄຳກໍຊິໄປເຝິກກົມມະແງນນະ. ສ່ວນສະຫາຍບຸນເຕີມກັບບ່າວສຸພັນເພິ່ນກໍໄປເຝິກກົມມະແງນອີກກົກໜຶ່ງອີກ ຖືວ່າແຍກດຽວໄປ. ເພື່ອຊິໄດ້ເພື່ອຊິໝານມື້ນີ້ ລໍລຸ້ນເບິ່ງດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ຂ້ອຍກັບທີມງານໄປກ້ານກໍມາຮອດບ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າຂ້ອຍກັບສະຫາຍທອງຄຳນີ້ມີໝານນະ ມີໄດ້ແຕ້ມເລີຍນະ. ຖືວ່າຍັງສະຫາຍບຸນເຕີມກັບສະຫາຍສຸພັນຍັງບໍ່ທັນມານະ ເພິ່ນຄືຊິໝານນະ. ທີມງານສະຫາຍບຸນເຕີມກັບບ່າວສຸພັນເພິ່ນກໍມາຮອດບ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປກ້ານກະ ໄປໄດ້ສະຫາຍ?
ກໍໝານຢູ່ໄດ໋ມື້ນີ້ ກໍສົມຄວນຢູ່
ໝານຢູ່ເນາະ.
10 ປາຍໂຕ ທັງຖືກກັບແດ່ ໂອ້ ຖືກມັນກະທຸນຍິງແດ່.
ໂອ້ ຫຼາຍເນາະ
ເຕີບ ສົມຄວນຢູ່.
ເອີຍ ຜົນງານສະຫາຍບຸນເຕີມກັບສະຫາຍສຸພັນມັນກໍ ໂອ້ ຫຼາຍເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝານໄດ໋. ໂອ້ໂທ້ ສະຫຼາດເລີຍ ເທົ່າຄອຍນະ ຂີ້ສະແໜງຄອຍ ໄປວີພໍເພິ່ນເລີຍນະ. ໂອ້ໂທ້ ໝານ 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 ຮອບນີ້ນະ.
ພໍມື້ອື່ນຊິໄປເຊີຫົວໜ້າໂດນແລ້ວ ຢ່າມັນ.
บอย
นะถือว่า
มันจอโหดเกลมัน
ผลงานเราขึ้นมาป่ารอบนี้ก็โอ้หมานอยู่ได้พี่น้องเอ้ยไปการ
ว่าจังไหม
2 เมตรป่ะ
คืนเดียวกับทีมสายบุญเติมโอ้ได้หลายได้หนูวายโอ้ยหลายโต10ปลายโตนะมันหมานนะ
สองเม็ดนี่แหละ แต่เครดิตนะ
นี่
แล้ว
บ่แดง
เป็นยัง
สมคอยไปสมทบจะแห้งสิได้หลายกว่าหันนะสมคอยไปได้ไปสมทบนะสมคอย
ก็ยันไว้นั้นแล้วมันยังบ่เห่าแล้วเนาะ
พี่เดิน
มา
ยิงลิงนะ
คิดว่ามันมีหนูมีเฮานะเลยไม่ได้
บ่แล้วปืนมันลั่น
เก
เกี่ยวมันยัง
ไปสมทบ
ลมันเท่เกล
บ่นั้น
พอได้นอนพักผ่อนหน่อยนึง
มันจำเด้
อ่ะถือว่าคลิปนี้ค่อยก็ สิขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเอ้ย ขอขอบใจผู้ติดตามและรับชมคลิปแต่ละคลิปนะอ่ะติดตามรอลุ้นคลิปต่อไป มันสิได้สิมาเมื่อไรไปรัดเสามื้ออื่นเช้าอีกบัดนี้นะ